สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ตากล้องพาพี่น้องมาหาแม่น้องข้าวหอมอีกแล้วเนาะจ้า แม่น้องข้าวหอมสิพาตากล้องมาเบิ่งหยังเนาะมื้อนี้ คือเป็นสวนบักพริก แม่น้องข้าวหอมถ่ายอยู่พุ่นละจ้า
หาอยู่ใต้ต้นของสีดา
แม่น้องข้าวหอมพามาเบิ่งกันสวนบักพริกแน่เลยนี่จ้าเพราะว่ามาถ่ายอยู่นี่เนาะ
ใต้ต้นบักสีดาพี่น้อง <laughs> ฮ้อนหลาย
สีดากำลังเป็นหมากเนาะนี่เดนี่เนาะ สีดากิมจูแม่นบ่นี่
สีดา กิมจูดก จ้ะ
เดี๋ยวจ้า
ลืมหวัดดีพี่น้อง หวัดดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักพริกจ้ะสวนบักพริกอันพริกเครือเฮาปลูกไว้ถ้ากินปลูกบ่หลายจ้ะ ปลูกไว้ถ้ากินหลังจากอัน กินเหลือเฮาก็สิขายหั้นแหละเนาะ ปลูกช่วงนี้นี่ ปลูกไว้ช่วงนี้หน้านาหน้าดำนานะจ้ะพี่น้องหน้านานี่ก็สิได้เก็บเกี่ยวพอดี เก็บเกี่ยวแล้วช่วงนั้นกำลังสิเป็นดอกแล้วเด้นี่ กำลังสิเป็นดอก ช่วงนั้นนี่บักพริกแพงหลายบักพริกตกหน่วยละบาท10หน่วยก็10บาท ก็พอดีแล้วเฮาสิบ่ได้ซื้อบักพริกช่วงนั้นเฮาก็ เก็บบักพริกเฮานี่ล่ะกินพี่น้องเพราะว่าหน้านาหน้าฝนน่ะบักพริกแพงแพง ก็เลยอันที่หม้องนี้ดุดขึ้นมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะดุดขึ้นมามันก็ เป็นที่ว่าง ก็เลยอัน ได้บักพริกมาก็เลยเอา มาปลูกจ้ะปลูกไว้ถ้ากินพี่น้องเหลือกินก็สิขายหั่นล่ะ ก็พามาเบิ่งต้นบักพริกสวนบักพริกพี่น้องพริกเครือ
กำลังเป็นดอกพี่น้องแล้วก็กำลังเป็นหมากก็มีจ้าเด้จ้าเบิ่งใกล้ๆเนาะมีแต่พุ่มงามๆเลยจ้า สวนเศรษฐกิจพอเพียงแม่น้องข้าวหอมเนาะ
มีทุกอย่างจ้ะอย่างละนิดละหน่อยมีบ่หลาย
อันใดว่างก็ปลูกไปเนาะอันใดที่แบบว่าเราได้กินได้นะจ้า ข้างๆนี่เป็นโรงกบเก่าเนาะแต่ปีก่อนเนาะแม่น้องข้าวหอมที่เฮารื้อกระเบื้องนี่จ้า
แม่นจ้ะแม่น ลงกบเก่าเฮาก็รื้อออกอันดุดให้นาให้มันเป็นทางเจียนลงก็ย้ายมาไว้ทางที่คือเก่าล่ะพี่น้อง
จ้ะ ผักอีตูก็มีเด้อจ้าพี่น้องแม่น้องข้าวหอมก็เอาแซมไปเบิดเนาะ
หม้องใดว่างนี่
นี่จ้า
หม้องใดว่างอันใดพอได้เสียบได้เสียบไว้เบิดอันใดที่มันกินได้นะจ้ะ
บ่ถึงมันนำเนาะมัน5 นาทีแม่นบ่แม่น้องข้าวหอม
อันนั้นมัน 5 นาทีมัน 5นาทีก็ได้ขาย เหลือกินเหลือเฮ็ดของหวานก็ได้ขาย
ก็สมที่เราว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะโคกหนองนาแม่น้องข้าวหอมนะจ้ะ ก็ปลูกพอกินเนาะเราก็บ่ได้ว่าปลูกหลายเกินไปเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่น
นี่จ้ะ กำลังเป็นพุ่มงามๆเลยกำลังเป็นดอก เป็นหมากแล้วก็มีจ้ะอันนี้ก็เป็นดอก เบิ่งใกล้ๆนี่จ้ะ เป็นดอกแล้วก็ อันนี้กำลังเป็นหมากจ้ะ บ่เทื่อมันเป็นหมากแฮ่งสิเป็นตาสะอ่อนเนาะแม่น้องข้าวหอม
แม่นจ้ะเดี๋ยวจะสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึง
นี่จ้ะหม้อนี้ก็ นี่กำลังเป็นหมากจ้ะ ก็สะอ่อนเนาะ แม่น้องหอมเลยพาตากล้องมาเบิ่งจ้ะมื้อนี้เพราะว่าเราบ่ได้มีเวียกหยังมื้อนี้ ก็เลยว่าพาพี่น้องพาตากล้องมาชมสวนบักพริกว่าซั่นล่ะจ้ะ สวนบักพริกเศรษฐกิจพอเพียง เอาไว้ถ้ากินช่วงลงไร่ลงนาว่าซั่น ช่วงนั้นบักพริกมันแพง10 บาทนี่บ่ได้พอกำซ้ำแม่นบ่แม่น้องข้าวหอม
หน่วยละบาท10 บาท10หน่วยช่วงนั้นแพงหลาย
นี่จ้ะกำลังเป็นหน่วย
แพงหลาย ก่อนก็สิมันสิอยู่ในกระถางนี่ก่อนหน้านี้นี่น้ำอันที่หม้องนั้นมันบ่ว่างเนาะปลูกบักถั่วกระถางว่างๆยายก็เลยได้เบี้ยมันมาก็ลงกระถางซะเกินหั้นนะที่หม้องนี้บ่ทันมีตอนบ่ทันได้ดุดขึ้นมา ก็เลยเป็นลงกระถางไว้ก่อนพอดีได้ที่ขึ้นมาแล้วปลูกม้วนนี่ม้วนที่อยู่กระถางเลยย้ายมาอยู่นำกันบัดนี้ ก็เลยบ่ได้ออกจากกระถางก็บ่เป็นหยัง จ้าพี่น้อง ฮ้อนหลายเนี่ยนี่แดดแดดคลิปสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ้าเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักพริกน้อยแม่น้องข้าวหอมจ้า <laughs> สวนพริกน้อยไว้ถ้ากินเศรษฐกิจพอเพียงเนาะจ้าเนาะ แม่น้องข้าวหอมก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่านี่เด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องฝากไว้นี่เด้อจ้าลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า